ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม คีย์บอร์ดสองเครื่องนะครับ เข้ามาใหม่สองเครื่องเนาะนะครับ ตัวแรกจะเป็น Yamaha นะครับ PSR-E สามหกสาม นะครับ ลงจังหวะแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ หน้าจอภาษาอังกฤษนะครับ ลงเครื่องอ่าลงจังหวะเรียบร้อยพร้อมเล่นนะครับ นี่นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก นะครับ ตัวเครื่องนี้นี่มาพร้อมกับที่วางโน้ต ตัวนี้นะครับ เป็นที่วางโน้ตให้นะครับผม สวยๆเลยให้ดูข้างหลังนะครับ ครับ สวยงามไร้ที่ตินะครับผม ดูฝั่งทางนี้บ้างนะครับ นี่ ครับ ถัดมาฝั่งทางนี้จะเป็น Roland นะครับ Roland XP-10 ในตำนานเนาะนะครับ สภาพก็สวยๆอยู่นะครับ ดูหน้าจอนะครับ ครับสวยงามนะครับ XP-10 ดูรอบๆเครื่องนะครับ อึ๊บ นี่นะครับ ก็นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคีย์บอร์ดทั้งสองเครื่องนะครับผม พร้อมส่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ